มาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 นะครับ ของโรงเรียนบ้านกลุ่ม 5 ประชารัฐอยู่ที่ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการจะร่วมบริจาคขนมบริจาคของขวัญหรือจะเป็นของรางวัล รวมไปถึงทุนการศึกษานะครับ อาหารก็ได้ครับ หรือจะเป็นน้ำนะครับ หรือไอศกรีมก็ได้ครับสักหนึ่งถังนะครับ ให้กับเด็กๆที่โรงเรียนบ้านกลุ่ม 5 ประชารัฐนะครับ สำหรับการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินั้นเขาก็จะจัดกันวันที่ 12 มกราคม 2567 นะครับ ก็คือวันศุกร์ ส่วนวันเสาร์ที่ 13 นั้นเป็นวันเด็กนะก็จะให้เด็กๆไปร่วมกิจกรรมวันเด็กกันตามสถานที่ต่างๆ ที่เขาจัดกันในวันเด็กจริงๆ คือวันเสาร์ 13 นะครับ แต่ทางโรงเรียนก็จะจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติวันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ต้องการจะร่วมส่งมอบของขวัญของรางวัลทุนการศึกษาขนมอาหารน้ำหรือจะเป็นอื่นๆนะครับ ให้กับเด็กๆได้กินได้ร่วมรับของขวัญต่างๆ กันในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติของโรงเรียนบ้านกลุ่ม 5 ประชารัฐครับ หรือจะส่งทางไปรษณีย์หรือจะส่งทางเคอรี่ หรือจะส่งทางแฟลชหรือจะส่งทางขนส่งอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะจัดส่งกันได้เลยครับ ที่โรงเรียนบ้านกลุ่ม 5 ประชารัฐตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล รหัสไปรษณีย์ 91130 นะครับ รหัสไปรษณีย์ 91130 ครับ หรือท่านดู รายละเอียดในช่องด้านล่างของช่อง YouTube ช่องนี้ได้เลยนะครับ จะมีรายละเอียดใส่ไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามครับที่เป็นของขวัญของรางวัลเด็กๆนะครับ สามารถที่จะร่วมกันบริจาคกันได้เลยครับ หรือท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ที่ Facebook ภิรมย์ พรุเพชรแก้วครับ นะครับ ติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ Facebook ภิรมย์ พรุเพชรแก้วครับ หรือท่านดูในรายละเอียดด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับ จะมีรายละเอียดไว้กับท่านนะครับ แล้วก็มีลิงก์แปะไว้ให้นะครับ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกลุ่ม 5 ประชารัฐครับ นะครับ กิจกรรมนี้ก็จะจัดขึ้นนะครับที่โรงเรียนบ้านกลุ่ม 5 ประชารัฐนะครับตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะครับก็สามารถที่จะร่วมกันแบ่งปันความสุขให้กับเด็กๆกันได้เนื่องในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ครับ